ก็ สิ่งละอันพละน้อยนะครับที่ได้จากพระเถระ เนื่องจากว่า กำหนดการทุกวันเราถึง3 ทุ่ม นะฮะ แล้วผมก็อยากจะให้มันจบลงที่3 ทุ่ม เนื่องจากว่าผมกับคณะจะต้องเดินทางต่ออีกประมาณสัก4 ชั่วโมงกว่าจะถึงวัด นะครับ ก็บวกลบคูณหารเอาก็แล้วกันจะตกตีไหนนะฮะ งั้นก็ขอความร่วมมือจาก ครูบาอาจารย์ด้วยนะครับตอนแรก10 นาที อาจารย์อเนกฟาดไปเยอะนะครับ ผมต้องใช้คำว่าฟาดเลยนะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็อาจจะตัดทอนลงมาตามความเหมาะสมนะครับ ต่อไปก็ขอ นิมนต์พระอาจารย์อมรจันทศรีโลนะครับ อาจารย์
อาจารย์บอล ไป
อ๋อ
แจ้งต้นกุหลาบให้เขาแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ครับ เอาองค์ต่อไปก็แล้วกันนะครับ พระอาจารย์
อะไรผู้ใหญ่บ้าน
มหาต่อครับ
ให้โยมดรกุหลาบไปแจ้ง
อาจารย์มหาต่อ
โทรไปเช็คเรียกผู้ใหญ่แจก
ภูริทัตโตนะฮะ
ผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่มา
อ๋อ
จะได้พูด
ให้มาเดี๋ยวนี้เลย
นิมนต์นะครับ โต๊ะประธานเนี่ยมันสั้นซะเหลือเกินนะ ปีหน้าต้องต่อให้ยาวๆกว่านี้นะครับ ผมก็ไม่หนีนะฮะ ถ้าผมหนีผมจะไม่ได้อยู่ในกล้อง <laughs> เอาจังๆหน่อยวันนี้นิมนต์ครับ
นมัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสต่อพระมหาเถระ ขอความ สุขความเจริญจงมีแด่ เพื่อนสาธมิก ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกันทุกคนทุกท่านแล้วก็ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่มาร่วมงาน สัมมนาวินัยในครั้งนี้ นะผมเองก็ไม่ได้มาอยู่ในเวทีนี้นะครับแล้วก็โอกาสที่จะมาร่วม ฟังแล้วก็สนทนาธรรมกับ คณะครูบาอาจารย์ก็ มีเป็นบางครั้งบางคราวนะเพราะว่ามีหน้าที่ต้อง จัด วิทยากรแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่ขึ้นช่วยบรรยายห้องอุบาสกอุบาสิกา เลิกแรกเดิมทีเนี่ยนะครับก็ไม่มีนะครับห้องอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยก็มีขึ้นที่ วัดสว่างโพชัยพอเห็นว่า ใช้คำว่าเครือข่ายพุทธบริษัทรักษาธรรมวินัย เมื่อเป็นพุทธบริษัทเนี่ยก็ต้องมีภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกแล้วก็อุบาสิกา แต่ว่าปัจจุบันวันนี้ภิกษุณีก็ได้หมดไปแล้วก็เหลือภิกษุแล้วก็อุบาสก อุบาสิกา ในยุคแรกๆเนี่ยนะครับก็จะมีอุบาสกอุบาสิกามาร่วมฟังด้วยแต่ว่ามาฟังในเรื่อง ของวินัยของพระซึ่งมันเป็นเรื่องยาก นะแม้แต่ภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยที่บวชเข้ามาในพระศาสนาใหม่ๆเนี่ยก็เข้าใจยาก นะเคยถามสามเณรว่าเป็นยังไงไปฟังสัมมนาวินัย ไม่รู้เรื่องเลยว่าพระคุยกันเรื่องอะไร เมื่อฟังไม่รู้เรื่องมันก็หมดกำลังใจในการที่จะฟังนะเขาก็ออกมา เดินเล่นมาคุยกันมาทำกิจกรรมของเขาอ่ะเพราะเขาไม่รู้เรื่องเพราะเขาฟังแล้วเขาไม่ได้ประโยชน์อย่างนี้ อุบาสกอุบาสิกาก็เหมือนกัน นะวันแรก พอได้ยินข่าวว่าจะมีงานสัมมนาวินัย ก็เชิญอุบาสกอุบาสิกาแล้วก็ นะมาร่วมด้วย พอมาฟัง วันแรกเนี่ยจะเยอะ20 30พอวันที่สองก็จะ เริ่มค่อยๆหายไปค่อยๆหายไป แล้วก็ครูบาอาจารย์ก็ มีข้อคิดอยู่ตรงนี้ว่า ในเมื่อ พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของงานสัมมนาวินัยที่เกี่ยวกับเรื่องของบริษัทเนี่ยก็ควรที่จะให้อุบาสกกับอุบาสิกาเนี่ยได้รับประโยชน์ด้วย เพราะว่าวินัยบางข้อของพระเนี่ย มีความเกี่ยวเนื่องกันกับโยม อย่างเช่นเกี่ยวเรื่องของการประเคนก็ดี กัปปิยะ การกัปปิยะ ก็ดีหรือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการใช้โยมขุดดินก็ดีใช้โวหารอย่างไร แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของกาลิกนะเกี่ยวกับของที่โยมควรถวายในควรที่จะถวายในเวลาไหนอย่างนี้ เมื่อโยมได้ยินได้ฟังแล้วรู้แล้วก็เข้าใจก็สามารถที่จะ นำไปประพฤติปฏิบัติได้ ฉะนั้นที่ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น เกี่ยวกับเรื่องของงาน สัมมนาวินัยที่เป็นห้องโยมก็เลยรวมเป็น3ห้องคือ ห้องของ พระ โดยมากจะเป็นพระเถระที่มีความรู้ก็คือห้องวินิจฉัยแล้วก็ห้องของภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยที่เป็น ข้อมูลทางวินัยแบบ ไม่ยากนักนะพอที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติได้แล้วก็แบ่งมาเป็นห้องของ อุบาสกอุบาสิกาอย่างนี้ อันนี้ก็คือ กิจกรรมที่ผมดูแลแล้วก็มี ท่านอาจารย์รูปปัดรูปหนึ่งนะไปช่วยกัน นะในการ เป็นพิธีกรบ้างในการถามตอบปัญหาบ้างแล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากครูบาอาจารย์หลายๆรูปหลายๆองค์นะเวลาที่ผมไปนิมนต์มาแสดงมากล่าวเนี่ยท่านก็จะรับนะดูหัวข้อแล้วก็ให้ท่านเลือกว่าจะเอาหัวข้อแบบไหนอันนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์จากคณะครูบาอาจารย์นะครับอันนี้ก็คือความเป็นไปเป็นมาที่ว่าทำไมผมจึงไม่ได้มาอยู่เวทีนี้หรือว่าไม่ได้มานั่งรับฟังกับคณะครูบาอาจารย์ก็เพราะว่า มีกิจกรรมอย่างนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย มีคำพูดหนึ่งนะครับที่ปรากฏอยู่ในวิสุทธิมรรคมหาฎีกา นะมีคำพูดบอกว่าสีลังหิ ภิกขุโนอายุ เป็นความจริงว่าศีลเป็นอายุของภิกษุ คำนี้นะผมชอบใจมากผมอ่านแล้วผมชอบใจเลยครับ แล้วก็น้อมหาตัวเองมันจริงอย่างนั้น เพราะว่าความเป็นพระก็ดีจะหมดไปก็เพราะว่า ศีลหมดไปก็คือปาราชิกเนี่ย ชีวิตของพระก็เป็นว่า จบสิ้นลง นะคุณจะบวชมากี่ปีก็ช่างเถอะถ้าหากว่าคุณไปต้องอาบัติปาราชิก4ข้อเนี่ยชีวิตของคุณก็จบลงในชาตินั้นไม่สามารถที่จะกลับมาสู่เพศของความเป็นภิกษุได้ แล้วทีนี้ถ้าหากว่าเรามองมาถึงสิกขาบทเล็กน้อยๆล่ะ อาบัติสังฆาทิเศษก็ดีอาบัติปาจิตตีก็ดีทุกกฎทุพภาสิตก็ดีถ้าหากว่าเราต้อง สิกขาบทเหล่านั้นเรื่อยๆเนี่ย เราเป็นภิกษุเหมือนกัน แต่ว่าความสมบูรณ์แห่งภิกษุเนี่ยเป็นภิกษุแบบกระพ้องกระแพ่ง คือไม่เป็นแบบภิกษุแบบเต็ม 100% ถ้าหากว่าต้องอาบัติแค่นี้เหมือนกับว่าคนป่วยอ่ะ นะเป็นคนอยู่แต่ว่า ป่วยไม่สบายเป็นคนก็เป็นคนไม่บริบูรณ์ไม่สมบูรณ์ 100% ถ้าหากว่า พระภิกษุก็เหมือนกันถ้าหากว่าไปต้องศีล ทำเสียศีลถึงไม่ต้องอาบัติปาราชิกก็ชื่อว่าเจ็บป่วยในพระธรรมวินัยนี้ เมื่อตัวเองมีความเจ็บป่วยในธรรมวินัยนี้แล้วการที่จะทำงาน ที่ยิ่งใหญ่ให้บริบูรณ์เนี่ยก็เป็นไปไม่ได้ เหมือนกันถ้าหากว่าศีลไม่บริบูรณ์การที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมให้ถึงคุณธรรมเบื้องสูงคือในส่วนของมรรคผลนิพพานนี่ก็ เป็นไปไม่ได้ นะครับนี่ก็เป็นในลักษณะนี้นี่ก็เป็นข้อคิดเป็นแง่คิดที่ นะครูบาอาจารย์โบราณอาจารย์ท่านได้เขียนเอาไว้ นะในคัมภีร์วิสุทธิมรรคมหาฎีกานี่ก็ขอฝากคณะ นะภิกษุสามเณรแล้วก็ครูบาอาจารย์รวมทั้ง ตัวผมเองด้วยนะครับนะที่ ได้ยินได้ฟัง คำที่บัณฑิตทั้งหลายได้ มีการรักษาแล้วก็สืบทอดกันมาฉะนั้นท้ายที่สุดนะที่ ได้มากล่าว นะสิ่งละอันพันละน้อยให้ภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยได้ฟังก็ขอกุศล นะที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันเจริญในงานสัมมนาวินัยในครั้งนี้ นะจงเป็นพระวปัจจัยเราท่านทั้งหลายบรรลุถึงมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุสาธุสาธุ จบไปนั้นก็คือ ท่านพระอาจารย์มหาต่อภูริทัตโต นะพรุ่งนี้ท่านก็จะ มี สิ่งที่ ประทับใจของท่านเกิดขึ้นนะครับกับหมู่คณะ อยากจะรู้ก็ถามท่านเอาเองครับ